สวัสดีค่ะ แอนพักยกก่อนเนาะ ทำคลิป ทำคลิปไปได้หกคลิปแล้วค่ะสำหรับ โครเชต์ลายช่อดอกไม้นะคะ นางนางขึ้นลายได้สวยนะคะเห็นไหม ลายช่อดอกไม้ อันนี้จะจะไซส์ใหญ่กว่านางนิดนึงนะคะ เพราะว่า นี่ตัวนี้ตัวของนางนี่ อันนี้ไซส์ S อันนี้ไซส์ S ไซส์สามสิบสี่อกสามสิบสี่นะคะ ตัวนี้สามสิบหกถึงสามสิบแปด ใครจะเอาสั่งจองได้เลยนะคะสำหรับคนที่อยู่ใน ในยุโรปนะคะในอยู่ในฝรั่งเศสหรือประเทศใกล้เคียงสั่งมาได้เลยนี่ ถ้าจะรีดก็ได้จะประมาณไซส์ L แต่นางไม่รีดนะนางจะใส่แบบ อย่างเงี้ย เดี๋ยวใส่ที่ดูเหมือนจะเชยนะคะแต่ไม่เชยเวลาเวลาใส่ไปกับ กางเกงขาสั้นเก๋มากเก๋มาก ใส่กางเกงยีนขาสั้นหรือกางเกงอะไรก็ได้ขาสั้นแล้วก็ใส่กับผ้าถุงใส่ไปวัด ดีดูเรียบร้อยแล้วก็ดู ดูมีสไตล์เรียบร้อยแล้วก็ ใส่เสื้อถักกับผ้าถุง ไทยก็เอาสวยมากเลยนะคะเก๋ๆนี่นะคะ นี่ โครเชต์ลายช่อดอกไม้แต๊บแต๊บแต๊บหรือว่าใครสนใจตัวนี้นางก็ขายนะคะ นางก็ขาย นี่ค่ะราคามาคุยกันไม่แพงของนางไม่แพงหรอก นี่ใส่กางเกงยีนยีนขาสั้นใส่ไปทะเลใส่ไปทำบุญใส่อยู่บ้านใส่ไปเที่ยว ได้ค่ะคือของนางนางจะเลือกแบบที่ว่าใส่ได้หลาย ใส่อะแดปได้หลายหลายหลายแนวนะคะ แล้วก็ วันนี้ก็ถักต่อเดี๋ยวก็ทำคลิปต่ออีกค่ะ เนี่ยค่ะ ตัวนี้ ชุบชุบชวบให้ดู ทีนี้ อยู่บ้านว่างๆให้ดูต้นไม้ให้ดูต้นไม้ เราก็ชอบปลูกนะคะแทนแทนแทน นี่นะคะ ปึ๊บ สวยไหมสวยไหมอันนี้อยู่กับนางมา หกเดือนแล้วค่ะนี่นางอยู่กับอยู่กับนางมาหกเดือนแล้ว แต่ว่าคือต้องถนอมหน่อยนะคะคือ คนที่บ้านอยู่ด้วยกับเราอ่ะเขาไม่ถนอมเขาเดินผ่านพรึด เขาสอกอะไรโดนอะไรมันก็จะระบมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยย้ายที่อยู่มาอยู่นี้ แล้วก็เห็นไหมคะข้างหลังแทนแทนแทน อืบนางสวยนะคะเนี่ย หน้าวัวหน้าวัวชมพูอมขาว อันนี้ก็เหมือนกันอยู่กับนางมาเก้าเดือนแล้วเนี่ยเก้าเดือน แล้วก็ข้างหลังนู่นแทนแท่นนางอยู่ไหนวะ อันนี้ก็สวย โตเร็วมาก เดี๋ยวพาไปดู นี่นี่นี่ ให้ดูใบของนางสก่อน ชวบใบใหญ่นะคะ โดยเฉพาะอันนี้นี่เห็นไหม ครับ นี่เลย ใบใหญ่มากเงาด้วย ดูดู ดู ใหญ่กว่าหน้านางอีก นะคะ ต้นใหญ่ต้นใหญ่ อันนี้ก็อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้วค่ะ อยู่ด้วยกันมาปีหนึ่งแล้ว ขอบคุณนะที่อยู่ด้วย แต่นางมีปัญหา นางมีเริ่มมีเพลี้ย เพลี้ยขาวๆ เห็นไหม เห็นไหม นี่เห็นเพลี้ยขาวๆเนี่ย ไม่รู้จะกำจัดยังไง เออให้ลืมให้ดูว่านกาบหอย ชิบชิบชิบ ว่านกาบหอยของนางนะคะนี่ สีชมพู นี่เห็นไหมเห็นไหม สวยหรือเปล่า ไม่ใช่สีชมพูสีม่วงว่านกาบหอยสีม่วงนี่ข้างหลังข้างหลังของนางจะม่วงอย่างนี้ สวยนะคะชอบปลูก ให้ดูอีกทีนึง นี่ก็เป็นว่าน เอาออกดีกว่าเนาะ จะได้เห็นชัดๆ อัพ นี่ก็ว่านต้นจันต้นจัน ไม่ใช่ว่านหรอกเนาะคะต้นจันเนาะ อันนี้อยู่กับนางมาประมาณอุ้ย แปดปีได้แล้วเนี่ยแต่ว่าทำไมไม่โตเพราะว่าตัดออกตัดทิ้งจะทิ้งนางไปตั้งนานแล้วเนี่ยต้นเนี้ย จะทิ้งเขาไปตั้งนานแล้ว แต่เขาไม่ยอมไปเขาไม่ตาย <laughs> ก็เลยอยู่ด้วยกันมา โหเลี้ยงไปไปมาแล้วเอามาลองเลี้ยงดูใหม่ดีกว่าเริ่มใหม่ทำใหม่ เลี้ยงดูนางอยู่ได้ คือ ตัดนางตัดต้นเนี้ยตัดเขาไปอ่ะขยายได้ตั้งสามสี่ต้น แล้วก็อันนี้นะคะ ตอนแรกอ่ะ เอาเขาไปไว้ที่แดดจัด เขาก็เลยมีสภาพเป็นแบบนี้ เนี่ยไม่รู้ว่าเขาอ่ะไม่ชอบแดดจัดเสียดายมากเลย แต่ไม่เป็นไรเขาเป็นคนที่ใจดีเขารักเรา เขาก็ออกใบใหม่มาให้เราอีกนี่ อันนี้ไมลานฝีมือลูกสาวนี่ ทำพังไปหมด เพิ่มลูกเล่นเนาะเพิ่มลูกเล่นโดยใส่หินอะคริลิก paint ให้กับลูก ใส่หิน แล้วก็วาดวาดด้วยกันกับลูกนะหิน วาดหิน แล้วก็มา อันนี้ชอบมากเลยค่ะเลี้ยงง่าย เลี้ยงง่ายให้น้ำให้แสงเพียงพอพอเขาแสงเพียงพอนะเขาก็จะบอกเราเอง โดยการแตกใบแตกพุ่มออกมานะคะอันนี้ก็อยู่ด้วยกันมา หกเดือน หกเจ็ดเดือน อันนี้ก็เริ่มรู้นิสัยนะเขาแล้วว่าเขาชอบแดดขนาดไหนแล้วก็ดินขนาดไหน เขาจะชอบน้ำออกชุ่มๆนิดนึงแต่ไม่ชุ่มมาก นี่นะคะสวยมากชอบชอบ อันนี้ยางอินเดีย พี่สาวที่สนิทให้มา เอ่อ แปดปีแล้วค่ะอยู่ด้วยกันมาแปดปี ยางอินเดียโอ้ ทิ้งนางไปสามครั้งแล้วค่ะคือแบบว่าไม่ได้สนใจใส่ใจเลยเอาไปทิ้งไว้ตรงแดดนางก็มีสภาพใบอย่างนี้ เอาไปทิ้งไว้ตรงแดดนาง แล้วก็สงสารก็เลยเอาเข้ามาอยู่ในร่มเขาไม่ตาย ตัดทิ้งไปหลายรอบแล้ว คือไม่ไม่รู้จักคุณค่าของใบพืชใบด่างนะคะ ชอบ ชอบปลูกแต่ไม่ชอบดูแลแต่ก่อนอะ ทีนี้เราก็เริ่มรู้ใจเขาแล้ว อยู่ด้วยกันมาแปดปี เขาไม่ยอมตายอันนี้ก็เหมือนกันเขาไม่ยอมตายนะคะนี่อันแต่ก่อนมันมีสภาพอย่างนี้เพราะว่า มันหนาวมันหนาวมันกำลังจะเริ่มผลิใบใหม่แล้วนี่กำลังจะผลิใบใหม่แต่พอฤดูร้อนเขาก็จะออกใบพุ่มให้เราสวยนะคะอันนี้นะ อันนี้อยู่ด้วยกันมา จะเก้าปีแล้วค่ะ แปดจะเก้าปีแล้วพ่อตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ ไม่ยอมตายเหมือนกันเอาไปทิ้งไว้ข้างนอกจะไม่เอาแล้วจะทิ้งทั้งสองกระถาง ทั้งสองตัวไม่ยอมตาย แล้วก็เวลาหน้าร้อนออกออกใบมาให้เราพุ่มสวยเลย เราก็เลยอยู่ด้วยกันมา เลี้ยงนางต่อไป อันนี้พลูด่างเหมือนกันนี่พลูด่าง แต่ก่อนอันนี้อยู่ด้วยกันมาห้าปีค่ะอยู่กับเรามาห้าปี เพื่อนให้มาอุ้ยแต่ก่อนยาวเลื้อยไปถึงบ้านห้าเมตรทีนี้ตัดทิ้งค่ะ ตัดนางทิ้งแล้วก็เลยเลี้ยงใหม่ ใบใหญ่นะคะสวยสวย เลี้ยงง่ายเอาใจง่าย ไม่ต้องทำอะไรเลยคนนี้ กระถาง นี่ค่ะต้นจันทร์ที่บอกว่า ขยายได้ขยายได้อีกทิ้งนางนะคะตอนแรกทิ้งต้นไม้หมดเลยไม่ได้สนใจ ไปมาๆเขาก็มีชีวิตเหมือนเรานี่หว่า เราต้องดูแลเขาสิ ก็เลยเอาเขามา เข้าบ้านมาดูใหม่ปกติต้นจันทร์นี่มันจะชอบหินพืชที่แสงแดดจัดแต่เราเอาไปแดดจัด ปรากฏว่าเป็นแบบนี้ เราก็เลยเอาเขาเข้าบ้านที่นี่เข้าใจเขาแล้ว คือเขาจะอยู่ที่สภาพเขาจะปรับสภาพอะค่ะ ใช่รกรากเขาอะอาจจะที่แดดจัด ต้นกำเนิดของเขาอะแต่ว่าพอเขามาอยู่ที่นี่ ทุกคนปลูกเขาในร่ม ตั้งแต่เราเอาเขามา เขาอยู่ในร่มในแดดที่แบบมีแดดเขาชอบแดดแต่ว่าไม่ไม่แดดกลางแจ้งจ๋าเพราะว่าเขาเขาเคยชินกับแบบนี้แล้ว ก็เลยต้อง ตอนนี้ก็เข้าใจเขาแล้วก็รู้รู้ใจ แต่ทีนี้ก็มีผิดพลาดอีกอย่างมหันต์เหมือนกันนะคะ นี่เราก็มี <laughs> เอ๊บ ว่านหางจระเข้นะคะ ชวบอันนี้ผิดพลาดอย่างมหันต์เหมือนกัน คือว่าดูสังเกตดูนะคะ มันไหม้ค่ะไหม้ไหม้ตรงนี้เลยเนี่ย ตรงนี้ไหม้เบิร์น เพราะว่าอยู่ที่เมืองไทยเนาะว่านหางจระเข้เขาชอบแดดนี่นะเขาอยู่ที่แดดได้ เอาไปข้างนอกตอนที่มันมีแดด หน้าร้อนนะแดดจัด ไม่ แต่นี่เขายังไม่ตายนะคะ เขายังรักเรา เขายังอุตส่าห์ออกมาให้เราอีก อันนี้เขาก็รักเรา เขายังไม่ตาย แต่ต้นนี้สิ คู่ของเขาเนี่ย นี่เลย เกือบหมดสภาพสะบักสะบอม นี่เลย นี่เลย ไหม้อย่างแรง แต่ก็ยังไม่ตายนะคะ นี่ไหม้ดูสิ แต่ตอนนี้พอรู้แล้วค่ะ พอรู้แล้ว เริ่มมาใส่ใจต้นไม้ เริ่มมาหัดเลี้ยงต้นไม้นี่ รู้เลย ว่าเขาเคยอยู่สภาพแบบไหน ต้นกำเนิดเขาแล้วเขาเคยชินกับแบบไหนก็ให้เขาอยู่กับชินกับแบบนั้น เนี่ย แห้งตายเลยอะ่ะ โอ้พอเห็นเอาไปเขาไปทิ้งไว้สองสามวันกลางแดดกลับมาอุ้ยไม่ไหว นี่เขายังโผล่นี่ให้เราอีกนะเนี่ย ยังไม่ตาย แสดงว่าเขาให้โอกาสเรา ฝึกฝีมือในการเลี้ยง ฝุ่นเยอะมาก ฝึกฝีมือในการเลี้ยงแล้วก็จะเลี้ยงต่อไป อันปกติอะ เลี้ยงทิ้งขว้างชอบซื้อมาปลูก ซื้อมา ตั้งไว้ ทีนี้ เราก็มา ใส่ใจดูแลเขาได้ประมาณ เพิ่งจะเพิ่งจะใส่ใจดูแลต้นไม้ แบบรัก คือรักไม่พอค่ะ รักต้องใส่ใจด้วย รักใส่ใจดูแล ดูแลเขาอะอย่างอย่างสม่ำเสมอนะคะ แต่ก่อนนั้นรักชอบชอบคลั่งไคล้แต่ว่าไม่ได้ใส่ใจ แล้วก็ไม่ได้ดูแลอย่างสม่ำเสมอ เขาก็เลย ทีนี้ก็มาว่าของเราต่อนะคะ ก็จะชักใยต่อไปวันนี้ วันนี้ก็จะชักใยต่ออีก โอเค <laughs> คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ